ถูกฝรั่งเท เพราะมีหนี้มีสินมากมาย อ่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฝรั่งคนนี้เรารู้จัก และผู้หญิงคนนี้เราก็รู้จัก แต่ว่ารู้จักกับฝรั่ง เอ่อ มากกว่า ฝรั่งคนนี้ก็ไปเจอผู้หญิงไทยคนหนึ่ง ก็ในขณะที่เขาไปประเทศไทยเนี่ย เรากับสามีก็ไปประเทศไทยเช่นกัน ฉะนั้นเราก็ได้รู้จัก เราก็ได้รู้จักผู้หญิงด้วยอะไรด้วยประมาณนี้ ผู้หญิงคนนี้โปรไฟล์ดี ถามว่าฝรั่งคนนี้รู้จักผู้หญิงคนนี้ได้อย่างไร ฝรั่งคนนี้รู้จักผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขา เอ่อ มาเจอ เอ่อ ครอบครัวเรา แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเหมือนกับขับรถ เอ่อ พาไปตรงนู้นตรงนี้ คือเป็นรถรับจ้าง แท็กซี่รับจ้าง รถส่วนตัวรับจ้างอะไรประมาณนี้เนาะ ก็รู้จักกันอะไรกัน ก็ฝรั่งเนี่ยเขาก็มาตามหาแฟน อยากมีแฟนคนไทย อยากมีเมียไทย เพราะฝรั่งอีกไม่นานจะเกษียณ ก็อยากเจอคนไทย อยากใช้ชีวิตร่วมกัน แต่งงานก็ได้ หรือไม่แต่งงานก็ได้ แล้วแต่ผู้หญิงต้องการ นี่ความ ความเจตจำนงของเขาที่เขาพูดให้ ให้กับสามีเราฟัง เขาต้องการแบบนี้ เออ ก็ผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้เขาก็โสดพอดี อันนี้ก็เลยคุยกัน ต่างคนต่างคุยกัน สี่อาทิตย์ที่ ที่ผู้ชายคนนี้ไปอ่ะ เขาก็ไปอยู่ด้วยกันเลย เขาไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลย ทุกอย่างโอเคกันหมดทุกอย่าง รักกันอะไรกัน เออ ก็โอเคทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องนู่นเรื่องนี้นิสัยใจคอเข้ากันได้ดีหมดทุกอย่าง เอ่อ ผู้หญิงอ่ะก็พาไปบ้าน ก็ไปเห็นบ้านผู้หญิง บ้านผู้หญิงก็เป็น เอ่อ เป็นบ้านเดี่ยวเนาะ เป็นบ้านเดี่ยว ผู้หญิงมีรถส่วนตัว มีมอเตอร์ไซค์ มีบริเวณบ้าน มีอะไรอย่างเงี้ย คือ เขาฝรั่งเขาเห็นอ่ะ เขาก็โอเค ถูกใจในระดับหนึ่ง ตอนนี้เขาอะไม่ได้หวังที่ว่าจะมาเกาะผู้หญิงกินนะ อย่าเพิ่งไปคิดว่า โอ้ เขาหวังเกาะผู้หญิงกินนะสิ ไม่ใช่ เขาก็จะเกษียณ แล้วเขาก็จะมาอยู่ประเทศไทย ถ้าผู้หญิงอยากแต่งงาน ก็ ก็แต่งงาน เพราะว่าเขาจะอยู่ประเทศไทยบ้าง และก็กลับไปอยู่ที่ประเทศเขาบ้าง สาเหตุคือว่าเขาต้องรักษาตัวเอง เพราะว่าฝรั่งเนี่ยพออายุเยอะแล้วจะมีโรคประจำตัวด้วยกันเกือบหมดทุกคน ฉะนั้น เอ่อ การรักษา เอ่อ โรคของเขาเนี่ย หรือว่าการตรวจร่างกายของเขาเนี่ย เขาก็จะกลับมา เอ่อ มาตรวจที่บ้านเขา เพราะว่าเขาจะมีประกันสุขภาพอยู่แล้ว ส่วนไปประเทศไทยถามว่ามีประกันไหม มีจ้า แต่ประกันก็ไม่ได้ครอบคลุมว่า อุ๊ย ตรวจสุขภาพ ทุกอย่างอย่างนั้นอย่างนี้ คือไม่ได้ครอบคลุมหมดทุกอย่าง คราวนี้เขา คือเขาจะไม่ได้ยกเลิกที่อยู่ที่ต่างประเทศนะ แต่เขาจะขายอพาร์ตเมนต์ของเขา แล้วไปเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆ เช่าห้องเล็กๆ เพื่อ เอ่อ เวลาเขากลับมาเขาจะได้มาพัก แล้วก็มีจดหมายมาอะไรมา คือมี ยังมีที่อยู่ในประเทศของตัวเองเท่านั้น ใจจริงก็คืออยากจะอยู่ประเทศของตัวเองด้วย แล้วก็ เอ่อ พอมารักษาประเทศตัวเองมาตรวจร่างกายเสร็จสักเดือนสองเดือนแล้วก็กลับไปที่ประเทศไทยต่อ ซึ่งกลับไปประเทศไทยเนี่ย เออ ผู้หญิงก็มีฐาน ฐานะมีบ้านมีช่องมีอะไรเงี้ย ก็เขาก็จะได้ไปอยู่บ้านผู้หญิง หรือไม่ถ้าผู้หญิงไม่มีอ่ะ เขาก็สามารถเช่าได้ เขาก็บอกอยู่ เขาไม่ได้ต้องการผู้หญิงที่ว่ามีฐานะ มีบ้านมีช่องมีอะไรมากมาย เขาบอกว่าถ้าผู้หญิงไม่มีอะไรอ่ะ เออ เขาก็สามารถที่จะเช่า เช่าอยู่ได้ โดยที่ว่าไม่เดือดร้อน เพราะว่าเขาได้เงินเกษียณของเขา เขามีเงินเกษียณของเขา อันนี้อยู่ที่ผู้หญิงจะตัดสินใจ เพราะอย่างอื่นน่ะ ก็โอเคกันหมดทุกอย่าง เพียงแต่ว่าอยากแต่งงานหรือไม่เท่านั้นเอง คราวนี้ฝรั่งเนี่ย ก่อนที่เขาจะกลับ เขาก็บอกว่า เออ คุยกันแบบนี้แล้วกัน คือ เราก็โตกันแล้ว ผู้หญิงก็ สี่สิบ กว่าเกือบ ห้าสิบ เนาะ เอาอย่างงี้ เรามาคุยกันว่า ชีวิต ในชีวิตเธอมีอะไรบ้าง ในชีวิตฉันมีอะไรบ้าง และฉันวางแผนชีวิตว่าจะทำอย่างไร และจะเป็นยังไง คือเขาก็เล่าแผนการชีวิตของเขา เขาจะเกษียณ กำลังจะเกษียณ เขาบอกเลยว่าถ้าเขาเกษียณปุ๊บ เขาจะขายอพาร์ตเมนต์ของเขา แล้วเอาเงิน เอ่อ เอาเงินจำนวนเนี้ย เขาสามารถไปลงทุนทำอะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้ต้องการเหมือนว่าจะไปลงทุน เอ่อ ทำนั่นทำนี่ เปิดร้านค้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ว่าเวลาอยู่ประเทศไทย คือว่าก็มีรายได้เล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ เพราะว่าผู้หญิงไม่ได้มีงานมีการทำเป็นเรื่องเป็นราว ก่อนหน้านั้นมี แต่หลังจากตอนหลังนี่คือ ก่อนที่จะเขาจะซื้อบ้าน ซื้อรถซื้ออะไรเนี่ย เขาก็มีนั่นแหละ ไม่งั้นจะคงจะซื้อผ่อนไม่ได้เนาะ นี่ เอ่อ ตอนหลังเนี่ยเขาไม่ได้มีงานมีการทำ ก็คือรับจ้างไปทั่วอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็มีภาระที่ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ ฝรั่งเล่าแผนการเขาให้ฟังว่าเขาจะไปขายอันนั้นอันนี้แล้วแล้วก็มาอยู่กับผู้หญิง เอ่อ ที่ประเทศไทย ถ้าแต่งงานกันผู้หญิงอยากจะไปไปประเทศเขากับเขาก็ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็อาจจะมาทำธุรกิจในประเทศไทยโดยที่ว่าผู้หญิงทำอย่างเงี้ยเขาก็จะมาลงทุนให้ ถามว่าฝรั่งคนนี้เอาเปรียบไหมก็ไม่ได้เอาเปรียบนะคะ อันนี้เขาเขาวางแผนชีวิต เขาตั้งใจจริงๆที่จะมาอยู่ประเทศไทย เขาตั้งใจจริงๆ ตอนนี้น้องคนนี้เขาก็โอเค ก็เลยเล่าเรื่องของตัวเองให้ฝรั่งฟัง เขาก็บอกว่าจริงๆอะน้องเขาพลาดไปเนาะที่เขาไปเล่าขนาดนั้นเนาะเขาบอกว่าเขาอะมีหนี้มีสินบ้านเนี่ยบ้านเนี่ยราคาเป็นล้านเขามีหนี้เป็นล้านที่ยังไม่ได้ผ่อนอืมที่ผ่อนไปนี่คือดอก ทุกคน บ้านเดียวเนาะมันก็แพงอะมันก็เป็นล้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่ล้านเดียวไง รถที่ขับอยู่เนี่ย ก็ผ่อน บัตรเครดิตเนี่ย ก็มี ที่ต้องใช้หนี้บัตรเครดิตน้องเขาก็เล่าให้ฟังเล่าให้ฝรั่งฟังหมดเลยแล้วฝรั่งก็เลยถามว่า แล้วเธอเอ่อหาเงินยังไงที่ผ่อนบ้านแล้วก็ผ่อนผ่อนรถเนี่ยเธอหาเงินยังไงเขาบอกว่าเออฉันก็รับจ้างทั่วไปใครจ้างฉันขับรถไปไหนไปต่างจังหวัดไปอะไรฉันก็ไปหมดแหละแล้ว เอ่อถ้าเกิดว่า ฉันอยู่บ้านเนี่ยฉันก็จะมีเอ่อไปรับของมาขายเหมือนกับไปรับของมาแล้วก็ชอบไปวางตามร้านค้าตามอะไรอย่างเงี้ยคือฝากขายน่ะซึ่งก็พาฝรั่งไปดูหมดเลยว่าเออแต่มันก็เป็นของเล็กๆน้อยๆไงที่ว่าโอ๊ยมันก็คงไม่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำหรอกฝรั่งเขาก็ดูฝรั่งเขาก็ดูนะฝรั่งน่ะเขาไม่ได้โง่เขาไม่ได้หน้ามืดตามัวว่ารักเราแล้วถูกใจเราแล้วอยากได้แล้วต่อให้เรามีหนี้เป็นสิบล้านเขาก็จะเอา ไม่ใช่ฟังเรื่องนี้ให้ดี ก็พาฝรั่งไปดูหมดเลยแล้วก็เล่าให้ฝรั่งฟังว่าฉันมีหนี้มีสินแล้วก็เอ่ออยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอแล้วเอ่อฝรั่งเขาก็เลยถามว่าถ้าเธอแต่งงานกับฉันเอ่อแล้วหนี้สินเธอจะทำอย่างไรเขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่าเธอแต่งงานกับฉันก็เธอก็จะขายอพาร์ตเมนต์อยู่แล้วเธอก็เอาเอาเงินที่ขายอพาร์ตเมนต์มาใช้หนี้ให้ฉัน แล้วเราก็จะมีบ้านอยู่มีรถขับ เอ่อ ฝรั่งเขาก็เลย คือฟังความคิดของผู้หญิงอ่ะอืมผู้หญิงก็พูดตรงๆเลยว่า ฉันก็หวังหวังให้เธอช่วยใช้หนี้ฉันประมาณนี้ ฝรั่งเขาไม่พูดอะไรเนาะเขาก็โอเค ทุกอย่างเขาก็เฉย เขาก็โอเคทุกอย่าง แต่ฝรั่งมาพูดกับผัวเรา เขาบอกว่า เธอ ฉันก็แก่แล้ว ฉันกำลังจะเกษียณ ฉันจะต้องมามีหน้า มีหนี้มีสินเป็นล้านๆ เออ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เหรอ ฉันจะมาใช้ชีวิตบั้นปลายเนี่ย ฉันอยากใช้ชีวิตแบบว่าปลดหนี้ปลดสินทุกอย่างแล้ว คือฉันจะขายอพาร์ตเมนต์ฉันมา เพื่อมาลงทุนให้เขาอยากทำอะไร เปิดร้านค้าเล็กๆหรืออะไร แล้วใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ซึ่งทุนตรงนี้ฉันจะลงให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าฉันต้องมาใช้หนี้ใช้สินให้เป็นล้านๆแบบนี้ ฉันคงไม่เอา เพราะว่าฉันแก่แล้ว ฉันไม่อยากมีหนี้มีสิน ไม่อยากมีภาระ ซึ่งมันเป็นความทุกข์ใจ ทุกคนฟังนะคะ ฝรั่งไม่ได้อยากมีหนี้มีสิน ฝรั่งไม่ได้อยากใช้หนี้ใช้สินให้ใคร ถ้าเรามีหนี้มีสินมากมาย เราต้องใช้หนี้เอาเอง เนี่ยพอฝรั่งกลับไปปุ๊บ ฝรั่งเขียนจดหมายมาเลยค่ะ ยาว เป็นหน้ากระดาษเลย อืม เขียนจดหมายไปเลย แล้วตอนนี้ เอ่อ เขียนจดหมายไปหาผู้หญิง ก็ไปบอกว่าฉันก็รักเธอมากนะ แต่ฉันไม่พร้อมที่จะเป็นหนี้เป็นสินในวัยชรา ในวัยปลดเกษียณ ซึ่งปลดเกษียณแล้วเงินฉันจะน้อยลง แล้วสิ่งที่ฉันวางแผนไว้ว่าถ้าฉันขายอพาร์ตเมนต์ปุ๊บ ฉันจะเอาเงินอันเนี้ยไปลงทุนให้เธอทำกิจการอะไรเล็กๆ แต่ฉันไม่ได้วางแผนที่ว่าจะเอาเงินตรงนี้ไปใช้หนี้ให้เธอ เมื่อฉันใช้หนี้ให้เธอแล้ว เออ สมมุติว่าฉันใช้หนี้ให้เธอ ฉันไม่ลงทุนทำอะไรเลย แล้วต่อไปเธอจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร เพราะเงินเกษียณฉันก็ไม่ได้เยอะ คือผู้หญิงก็แบบ เออ ฉันใช้หนี้เองได้อะไรก็เขียนต่อไปอะเนาะ ฉันใช้หนี้เองได้ เออ ฉันไม่ต้องการเงินเธออย่างนั้นงี้ ก็คือรู้แล้วว่าฝรั่งกำลังจะหลุดมือ ก็เลยเขียนไปบอกอย่างนั้น แต่ฝรั่งอะ ฝรั่งเขากลัวหนี้ไงทุกคน อืม เขากลัวหนี้ เขาก็เลยเลิกกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็เสียอกเสียใจ ถามว่า เออ ผู้หญิงคนนี้ผิดไหม ผู้หญิงก็ไม่ผิด แต่ว่าผู้หญิงก็เปิดเผยเยอะเกินไปไง เปิดเผยเยอะเกินไป แล้วก็มีหนี้มีสินเยอะเกินไป โอ้ พ่วงเยอะแยะไปหมด ก็หวังจะเอาเงินของฝรั่ง แล้วไปบอกเขาว่า เออ ถ้าเกิดเธอขายอพาร์ตเมนต์เธอได้ เอาเงินมาใช้หนี้ แล้วเวลาเธอมาอยู่ประเทศไทยเธอก็อยู่บ้านฉัน เวลาฉันแต่งงาน ฉันอยู่ ฉันจะไปประเทศเธอ ฉันก็พักบ้านเธอ เออ เราก็ใช้ชีวิต เออ ด้วยกัน ฉันก็รับจ้างทั่วไปแบบนี้ ซึ่งฝรั่งเขามองว่ามันเป็นความไม่แน่นอน กับการที่ว่ารับจ้างขับรถไปตรงนู้นตรงนี้ ซึ่งมันเขาฝรั่งเขาไม่มารู้หรอกว่าเธอมีรายได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ เขามองว่าเธอมีรายได้ไม่แน่นอน ฝรั่งแค่อยากจะมาลงทุนให้เธอทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่แน่นอนสำหรับชีวิตเธอ เพราะว่าฝรั่งเขาบอกว่าแล้วว่าเกษียณเขาไม่ได้มีเงินเยอะ แต่เขาจะอยากจะลงทุนให้ผู้หญิงของเขาเนี่ยสักก้อนหนึ่งให้ทำอะไรก็ได้ ฝรั่งเขาไม่ได้เอาเปรียบ แต่น้องคนเนี้ยคิดจะให้ฝรั่งช่วยใช้หนี้ให้ ก็ไปพูดความจริงให้เขาเลยว่าโอ้ช่วยใช้หนี้ เออถ้าเธอใช้หนี้ให้ฉันจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ ซึ่งฝรั่งเขาไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่พูดตรงนั้นไง เวลาเขากลับไปเขาไปนอนคิดดู เมื่อฉันแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ฉันไม่ได้แต่งงานอย่างเดียว ฉันแต่งงานเอาหนี้สินมาด้วย ฉันจะต้องแบกรับหนี้สินเป็นล้าน แล้วเอ่ออพาร์ตเมนต์ที่เขาขายได้เนี่ย คือเขาอยากจะเอ่อไปเปิดกิจการให้ เพื่อผู้หญิงจะได้มีงานประจำทำใช้ชีวิตได้ ถ้าเกิดว่าเอ่อเงินเกษียณเขาไม่พอ ก็คือมันจะได้ใช้อยู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรประมาณนี้ แต่สิ่งที่ผู้หญิงคิดกับอีกอย่างหนึ่ง ฉะนั้นเขาจึงถอย ถอย เมื่อฝรั่งคนนี้ถอย ฝรั่งคนนี้ถอยปุ๊บ ฝรั่งคนนี้เขาก็โทรมาคุยกับสามีเรา เขาบอกว่า เอ่อ เขารับไม่ได้ เขาไม่อยากแต่งงานกับหนี้สิน เขาไม่ได้แต่งงานกับผู้หญิงคน คนนี้คนเดียว เขาต้องแต่งงานกับหนี้สินที่ผู้หญิงคนนี้มีด้วย คือสรุปแล้วถ้าแต่งงานกันแล้วเขาก็ต้องรับผิดชอบหนี้สิน ฉะนั้นเขาไม่เอา อืม เขาไม่เอา เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้โทรมา เธอก็ให้เมียเธออธิบายให้เขาฟัง เพราะว่าจริงๆอ่ะฉันก็รักเขา แต่ว่าฉันรับหนี้สินเขาไม่ได้ และฉันก็ไม่อยากจะมาแบกรับหนี้สินตอนในวัยเกษียณ ซึ่งฉันไม่ได้มีเงินมากมาย เขาก็พูดตรงๆเนาะ และหลังจากนั้น เอ่อ เมื่อเขาบอกเลิกกับผู้หญิง ผู้หญิงก็ฟูมฟายอะไรเนี่ย ก็ ก็โทรมาหาเราเนาะ ก็มาคุยกับเรา เราก็อธิบายให้ฟังว่า เออ ฝรั่งอ่ะ เขาไม่ได้อยากมีหนี้สิน ถ้าแต่งงานกับเธอแล้ว เขาต้องแต่งงานกับหนี้สินที่เธอมีด้วย แล้วเพราะฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าแต่งงานแล้วเขาจะอยู่ที่ประเทศของเขาแล้วเอา เอาเธอมาทำงาน แล้วเธอจะหาเงินใช้หนี้หรือยังไง ไม่ใช่ เพราะว่าเขาต้องการอยู่ประเทศไทย ฉะนั้นจุดประสงค์มันผิดกัน ก็เลยไปกันไม่ได้ สรุปแล้วฝรั่งคนนี้ก็หาคนใหม่ ส่วนผู้หญิงคนนี้ก็ด่าเรากระจุย หาว่าเรานี่อาจจะยุยงส่งเสริม เพราะว่าในช่วง สี่ อาทิตย์ที่เขาอยู่ด้วยกันน่ะ เขารักกันมาก แต่เราอะพยายามอธิบายให้ฟังว่า เออ ฝรั่งเขาคิดแบบไหน แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่คนเราเนาะ หลายๆคนก็จะเป็นเหมือนกัน คือไม่โทษตัวเอง โทษผู้อื่น เราช่วยแปลให้ เราช่วยอธิบายให้ฟัง เพราะฝรั่งโทรมาหาเรา ขอให้เราช่วยพูดให้ที เราพูดให้ เราอธิบายให้ฟัง เออ ตามที่ฝรั่งบอก แต่สิ่งที่เราได้รับคือ เขาคิดว่าเราอะอิจฉาเขา เขาคิดว่าเราอะ เอ่อ อาจจะไปพูดอะไรให้ฝรั่งฟังโดยที่ฝรั่งไม่เอาเขา ไม่ได้เกี่ยวกันเลย เราไม่ได้พูดอะไรเลย เพราะฝรั่งคนเนี้ยเขาเลิกกับผู้หญิงคนนี้ไป เขาก็ไม่ได้มาเป็นอะไรกับเรา เออ แล้วเขาก็ไม่ได้มาเป็นอะไรกับญาติเรา เราไม่ได้ไปติดต่อญาติเราให้เขา ไม่ได้เป็นเลย ฝรั่งคนนี้เขาก็ไปมีผู้หญิงอื่นที่อยู่ประเทศไทยอีกคนหนึ่งหลังจากนั้น อืม หลังจากเรื่องนี้จบไป ฝรั่งไปประเทศไทยเขาก็ไปทำความรู้จักกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่ง เอ่อ เป็นผู้หญิงจนๆธรรมดาไม่มี เอ่อ ไม่มีหนี้มีสิน แต่ว่ามีภาระคือต้องส่งเสียลูก เขาก็บอกว่าตรงนี้เขารับได้ แต่มีหนี้มีสินเป็นล้านๆเนี่ยเขารับไม่ได้ ฉะนั้นถามว่าน้องๆคนไหนที่บอกว่าพี่ติดต่อแฟนให้หนูหน่อย เอ่อ หนูลำบากมากเลย หนูเป็นหนี้เป็นสิน หนูขา หนูฟังเรื่องนี้นะ หนูฟังเรื่องนี้ แล้วเวลาที่ เอ่อ จะบอกคนไทยหลายๆคนนะ เวลาที่ฝรั่งอ่ะเขามีปัญหากับเรา แล้วเขาให้คนไทยอีกคนมาช่วยแปลให้ ก็อย่าไปด่าคนแปลเขา เพราะว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วย ฝรั่งขอความช่วยเหลือจากเขา เหมือนที่พี่เนี่ย ฝรั่งมาขอความช่วยเหลือจากพี่ ช่วยอธิบายเป็นภาษาไทย ให้น้องคนนี้เข้าใจหน่อยว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกน้องเขา สาเหตุอย่างเดียวคือเขาแก่แล้ว เขาไม่อยากมีหนี้มีสินเป็นล้านๆ เท่านั้นเอง เขามีเงินก้อนนึงอยากจะให้น้องไปทำธุรกิจ เออ หากินกันไปสองคนผัวเมียแบบนี้ แต่ไม่ได้หา ไม่ได้ขายอพาร์ตเมนต์ตรงนี้เพื่อไปให้น้องใช้หนี้ใช้สิน แล้วเขาก็ต้องกินเงินเกษียณ ซึ่งมันก็มีไม่เยอะ เขาก็บอกมันมีไม่เยอะ แล้วเขาก็ไม่ต้องการที่จะมีหนี้มีสินตอนแก่ จุดประสงค์ของเขานี่ โดดเด่นมากเลย คือแบบนี้เลย ง่าย ๆ เลย ไม่ได้มีอะไรมากมายแยบยลที่ว่า โอ๊ย ฉันไปเจอคนใหม่ ไม่ใช่เลย พอเขาเลิกกับผู้หญิงคนนี้ไป เขาก็ทำใจอยู่เป็นปี สอง ปีนะ แล้วเขาก็ไปเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ผู้หญิงคนเนี้ยมีลูกต้องรับผิดชอบ แต่ไม่ได้มีหนี้มีสิน ไม่ได้มีโปรไฟล์ที่ดี มีบ้านมีช่อง เขาก็ถามผู้หญิงว่าผู้หญิงต้องการอะไร เอ่อ ผู้หญิงเขาก็พูดอะ คราวนี้ อันนี้เขาโทรมาเล่าให้ฟังนะ ผู้หญิงก็บอกว่าเขาอะต้องการมาอยู่ต่างประเทศ แล้วก็มาทำงานหาเงินส่งเสียลูกเขา เอ่อ ขอให้เขา คือเขาอยากแต่งงานกับฝรั่งเพื่อมีวีซามาตรงนี้ เอ่อ การทำงานที่ประเทศไทยอะรายได้มันไม่สูง เขาหาเงินคนเดียว เขามีลูก สอง คน เขาไม่สามารถที่จะรับผิดชอบลูกได้ อยากส่งเสียลูกเรียนหนังสือดีๆ ผู้หญิงคนนี้ คนที่ สอง นี่ตอบแบบนี้เนาะ เขาบอกว่าถ้าเขาได้ทำงาน เขาสามารถที่จะส่งเสียลูกเขาเองได้ และได้เป็นความรับผิดชอบของเขา เขาเข้าใจว่าไม่ใช่ลูกเนี่ย ไม่ใช่ลูกของฝรั่ง เขาไม่บังคับฝรั่งว่าเธอต้องส่งเสียให้ลูกฉันเท่านั้นเท่านี้ เขาไม่ต้องการ เขาต้องการแค่ว่าแต่งงานกับเขา เออ รักกันอะไรกัน ฉันพร้อมจะดูแลเธอ แล้วก็ฉันพร้อมที่จะ เอ่อ ใช้ชีวิตอยู่กับเธอ เพียงแต่ว่าถ้าฉันไปอยู่ประเทศเธอ ฉันขอทำงานเพื่อรับผิดชอบภาระของฉันตรงนี้ ฝรั่งคนนี้เลือก อืม เลือกแต่งงานกับน้องคนนี้ ฝรั่งคนนี้ไปอยู่ประเทศไทยไหม ฝรั่งคนนี้ตอนนี้อยู่ที่ประเทศเยอรมัน กับน้อง กับน้อง กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ที่คนเนี้ย เพราะว่าผู้หญิงบอกจุดประสงค์ว่า เอ่อ ฉันต้องการมาทำงาน หาเงินส่งเสียลูกเขาเอง คือฝรั่งเขารู้ไงคะว่า อ๋อ คนนี้เขาไม่ได้ผลักภาระเขาให้กับฉันเลย ถ้าฉันแต่งงานกับเขา เอ่อ ฉันไม่ได้แต่งงานกับ เอ่อ ครอบครัวเขา เพราะว่าเขาอยากจะหาเลี้ยงครอบครัวเขาเอง ขอให้เขาได้มาอยู่ แล้วก็ดูแลกันรักกัน คือฝรั่งเขา เขาพูดนะคะ เขาโทรมาเล่าให้เราฟังว่า มันเป็นการช่วยเหลือกัน เขาคือสามี เขาช่วยยินดีที่จะช่วยภรรยาเท่าที่เขาช่วยได้ ฉะนั้น แต่ถ้าว่าจะมาต้องช่วยใช้หนี้ใช้สินให้เป็นล้านๆเนี่ยเขาทำไม่ได้ อันเนี้ยฝรั่งตอนเนี้ยอยู่ที่ประเทศเยอรมันกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ได้อะไรหรือ ผู้หญิงคนนี้ทำงาน ส่งเงิน ส่งเสียเลี้ยงครอบครัว ฝรั่งคนนี้ที่บอกว่าขายอพาร์ตเมนต์ เขาขายจริงๆ ขายจริงๆ ตอนนี้ฝรั่งคนนี้ไปปลูกบ้านให้น้องเขาอยู่ที่ต่างจังหวัด ให้ ให้ลูกน้องเขาอยู่ แล้วก็แม่เขาอยู่ แล้วก็เวลาเขากลับไปประเทศไทย ฝรั่งคนนี้ก็ไปพักอยู่ที่ เอ่อ ที่บ้านที่เขาปลูกไว้กับเมียคนนี้ อันเนี้ยคือฝรั่งให้ด้วยใจ ถามว่าฝรั่งไปปลูกบ้านเนี่ย ไปซื้อที่ปลูกบ้าน ฝรั่งเสียเงินเป็นล้านไหม เสียค่ะ เสีย แต่เขาเต็มใจเสียไงคะ เขาเต็มใจเสีย เพราะเขามีเงิน เขาพร้อม แต่เขาไม่พร้อมที่จะไปใช้หนี้สินที่เขาไม่ได้ก่อ เนี่ย เรื่องเนี้ย แล้วทุกวันนี้นะ ผู้หญิงคนนั้นนะ โกรธพี่ไปเลย โกรธพี่ไปเลย แล้วผู้หญิงคนที่สองเนี่ย พี่ไม่ได้รู้จักมักจีเลยนะ เขาไป ฝรั่งคนนี้เขาไปเจอกันเอง แล้วเขาก็ติดต่อกันเอง รักใคร่กันเอง ศึกษากันเอง เพียงแต่เขาโทรมาเล่าให้เราฟังเฉยๆว่า นี่นะ ตอนนี้ฉันคบกับผู้หญิงคนใหม่นะ ผู้หญิงคนไหนเป็นแบบนี้แบบนี้ คือพี่อะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับผู้หญิงคนที่สองนี่เลย พี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนแรกที่ว่าฝรั่งให้แปลให้เท่านั้น แต่สิ่งที่พี่แปลกลับเป็นผลร้ายกับตัวพี่ กลายเป็นว่าเขาหาว่าพี่เนี่ย เอ่อ ไปใส่ร้ายเขาจนฝรั่งทิ้งเขา เหตุผลของฝรั่งง่ายๆเลย พี่บอกว่าง่ายๆเลย เขาไม่อยากแต่งงานกับหนี้สินเท่านั้นเองอะน้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังเรื่องนี้นะ ฟังเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ น้องมีหนี้มีสินก็ก็กรุณาแต่งงานถ้ามีแฟนฝรั่งรักเขาอะไรเขา บอกเขาว่ามีหนี้มีสินเท่านี้ ถ้าเขาอยากให้เขาก็ให้ แต่ถ้าเขาไม่อยากให้เราก็มาทำงานหาเงินใช้หนี้เอาเอง อย่าไปคิดว่าฝรั่งทุกคนจะต้องใช้หนี้ให้เรา เรามีหนี้เป็นล้านๆเราต้องเป็นหนี้ค่านั่นค่านี่เขาจะต้องปิดหนี้ให้เราทั้งหมด เราถึงจะยอมแต่งงานด้วย ฝรั่งไม่ใช่ธนาคารค่ะ อืมเขาไม่ใช่ธนาคาร ฝรั่งเขาก็เป็นคนเหมือนกัน เรายังไม่อยากแต่งงานกับฝรั่งที่มีหนี้มีสินมากมาย ฝรั่งเขาก็ไม่อยากแต่งงานกับผู้หญิงที่มีหนี้มีสิน แต่เมื่อคุณแต่งงานไปแล้ว เงินที่เขามีอะเขาพร้อมจะให้คุณ เพียงแต่ว่าคุณต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นก่อนว่า คุณไม่ได้หวังเงินเขา ไม่ได้หวังให้เขามาช่วยใช้หนี้ ไม่ได้หวังคุณต้องให้ฉันเท่านั้น คุณต้องให้ฉันเท่านี้ อันนี้เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับน้องคนที่สอง ตอนนี้ได้บ้าน เอ่อ ลูกเต้าเขาก็ส่งเขาเอง เขาก็มีฐานะในระดับหนึ่ง อยู่กับฝรั่งคนนี้อยู่ที่ประเทศประเทศเยอรมัน ฝรั่งก็รับผิดชอบดีในระดับหนึ่ง คือถามว่าเขาเดือดร้อนไหม เขาไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน เพราะเขาก็ทำงาน และฝรั่งก็ไม่ได้เดือดร้อนที่ต้องไปใช้หนี้ใช้สินให้ แต่ฝรั่งอยากให้ เท่าที่เขาอยาก ไปเห็นนั่นเห็นนี่ อยากซื้อให้ อยากเห็นนั่นเห็นนี่ อยากปลูกบ้านให้ อยากซื้อที่ให้ เขาให้เอง ให้เอง ตอนนี้ชีวิตเขามีความสุขดี ก็วันนี้ก็เล่าแค่เล่าให้ฟังแค่นี้เนาะ เพราะว่าหลาย ๆ คนที่เข้ามาดู เข้ามาดูเข้ามาฟังเนี่ย บางคนก็จะบอก โอ๊ย เออ ถ้าผัวฝรั่งไม่รวย ใช้หนี้ให้เราไม่ได้เราจะเอาทำไม ก็ฟังเรื่องนี้ ฝรั่งเขาก็ไม่ได้โง่ มีหนี้มีสิน โปรไฟล์ดี มีบ้านมีรถ ถามว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไปใช้หนี้ให้ เขาก็ทำได้ เพราะกับผู้หญิงคนที่สอง เขาก็ไปปลูกบ้านให้ ไปซื้อที่ให้ ใช่ แต่มันไม่ได้เป็นหนี้ไง ไม่ได้เป็นหนี้ไง เขาให้ เขาให้เงินสดไปซื้อ แต่คนที่สอง คนแรกเนี่ยต้องเอาเงินไปใช้หนี้ที่ผู้หญิงก่อไว้ เขาถึงได้เลือกผู้หญิงคนที่สองไงคะ